สวัสดีครับ ผม Newton hunter นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในหัวข้อมือใหม่หัดเทรดทอง อี พี หก เราจะมาพูดถึงนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของ Multi Time Frame Analysis นะครับอ่ารอบที่แล้วเราเรียนเรื่องของ Top Down Analysis เนาะนะครับจริงๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า Multi Time Frame ในครั้งนี้เนี่ยนะครับนิวจะมาเจาะ detail มาให้ดูว่าในสินค้าเดียวกันนะครับถ้าเรามาดูหลายๆ Time Frame ประกอบเนี่ยนะครับมันจะวิเคราะห์ประกอบหรือว่ามาเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างเนาะนะครับซึ่งในวันนี้นะครับนิวจะนำเครื่องมือหนึ่งนะครับมาเพิ่มเติมมาวิเคราะห์ให้กับทุกท่านดูเพิ่มเติมนะครับก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนิวจะเอามาดูในเรื่องของการหาสัญญาณกลับตัวนะครับ bullish bearish divergence ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราเรียนรู้นะครับในหัวข้อของ Multi Time Frame Analysis เนี่ยนะครับก็คือการดูหลายๆ Time Frame นะครับในสินค้าเดียวกันนะครับมาประกอบกันว่าในสินค้าเนี้ยเราจะวิเคราะห์อย่างไรในการหาจุดเข้าในจุดนี้นั่นเองเนาะดังนั้นสินค้าที่นิวเลือกนะครับก็คือทองคำเหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าจอกันเลยนะครับว่า Multi Time Frame Analysis เนี่ยเราจะวิเคราะห์กันอย่างไรนะครับ อ่ะนะครับในในส่วนของตรงนี้นะครับก็เพื่อให้มันกระชับเพิ่มขึ้นนะครับนิวจะพาทุกท่านเนี่ยวิเคราะห์ทั้งหมด สาม time frame จริงๆเนี่ยนะครับอ่าถ้าเป็นการไล่จากใหญ่ลงมาเล็กเนาะนะครับรอบที่แล้วเราไล่จาก time frame week ลงมา ก็บางทีถ้ามันไล่จนทุก time frame มันอาจจะยาวเกินไปหน่อยดังนั้นเนี่ยนิวก็จะมาไล่นะครับของ time frame สามสิบ นาที สิบห้า นาที แล้วก็ time frame ห้า นาทีอ่ารอบนี้นะครับพามาดู time frame เล็กแล้วนะครับว่า time frame เล็กเนี่ยนะครับเวลาเขา action เนี่ยมัน action อย่างไรเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเราจะมองในการหาจังหวะกลับตัวนะครับหรือว่าจังหวะ follow ต่างๆนะครับเราจะมองอย่างไร ในส่วนของเอ่อ time frame สามสิบ นาทีอย่างที่ดูบอกนะครับว่าเวลาเราดูแนวรับแนวต้านให้ดูจาก time frame ใหญ่นะครับไล่ลงมาเนาะนะครับก็ week กับ day เนี่ยนะครับเราสามารถหาแนวรับแนวต้านจากสอง time frame นี้ได้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับเป็นแนวรับของ time frame ใหญ่แล้วกันเนาะนะครับอ่ะสมมติว่าตรงนี้เป็นแนวรับของ time frame week กับ day แล้วกัน ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้านะครับในจุดที่มันเป็น entry point นะครับของ time frame week กับ day เลยนะครับ สมมติว่าเราไม่ได้เข้าวิเคราะห์นะครับรายละเอียด detail เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ จุดนี้นะครับปุ๊บอ่ะมันก็จะมีการเด้งไปก่อนแหละนะครับเออรอบนี้ก็อาจจะได้กำไรสักพันจุดนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นจุดกลับตัวสักทีเดียวนะครับ เนื่องจากในกราฟเนี่ยนะครับยังทำ lower low นะครับหรือว่าทำ swing low ที่ต่ำลงเรื่อยๆอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีการสะสมแรงนะครับในส่วนของ accumulation phase ในส่วนนี้เนาะนะครับแต่ว่าใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยนะครับ ตรงนี้ทุกท่านจะเห็น detail นะครับหรือว่าการสะสมแรงของกราฟแล้วเนาะก็คือการวิ่งออกด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็กราฟเนี่ยนะครับไม่ทำ lower low นะครับหรือว่า swing low ที่ต่ำลงกว่าก่อนหน้าแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยเรียกว่าเสมอนะครับเสมอกันนะครับก็คือแนวรับเนี่ยเสมอกันเลยนะครับไม่สามารถหลุดลงไปต่อได้นะครับนั้นเนี่ยตรงนี้แหละนะครับจะเป็นจุดเริ่มเป็นจุดนะครับ ที่เราเนี่ยจะโฟกัสกันแล้วว่าเออตรงเนี้ยนะครับถ้าเราอยากเล่นกลับตัวหรือว่าอยากได้จุดเข้าที่ราคาดีนะครับแบบสามารถเข้าแล้วฟ้าเลยนะครับหรือว่าเข้าแล้วกลับตัวเลยเนี่ยต้องมองอย่างไรบ้างนะครับอ่ะตรงนี้นะครับถ้าเราเข้า time frame day กับ week นะครับก็อาจจะได้รอบเด้งตรงนี้ขึ้นไปเนาะนะครับแต่ว่าก็ถ้าไม่ได้เก็บนะครับหรือว่าคาดหวังว่ากราฟเนี่ยจะไปเลยเนี่ยนะครับบางทีตรงนี้ก็อาจจะโดนหน้าทุนนะครับหรือไม่ก็อาจจะกลายเป็น stop loss แทนนะครับ และเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของ detail เนี่ยนะครับใน time frame สามสิบ นาทีนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สร้าง swing low ล่าสุดนะครับทุกท่านก็จะเริ่มเห็นความผิดปกติของกราฟกับ indicator กันแล้วนะครับที่เราเอาเอานำมาวิเคราะห์เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยเนาะนะครับ ก็คือการขัดแย้งกันระหว่างกราฟกับ indicator หรือว่าโมเมนตัมนั่นเองนะครับกราฟเนี่ยทำ lower low นะครับก็คือ low ต่ำลงแต่ว่า อาร์ เอส ไอ นะครับอ่าก็คือมีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้นะครับคือการขัดแย้งกันนะครับดังนี้ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราเนี่ยจะนำมาประกอบแล้วว่าเออตรงเนี้ยมีโอกาสนะครับที่อาจจะเป็นจุดฟอร์มตัวนะครับหรือว่าจุดสะสมเอ่อสะสมแรงนะครับก่อนที่จะขึ้นเนาะนะครับเราก็จะหาจังหวะนะครับที่กราฟเนี่ยนะครับปรับตัวลงมานะครับแล้วก็เอ่อลงมาทดสอบนะครับถ้า confirm หน่อยนะครับสามสิบนาทีเนี่ยเราก็จะเห็น detail ประมาณนี้นะครับทีนี้ไปดู time frame สิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับสามสิบนาทีเลยแต่อารมณ์เหมือนเราซูมเข้าไปนะครับเอาแว่นขยายเนี่ยซูมเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดมากขึ้นแล้วเนาะนะครับอย่างตรงนี้นะครับตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับก็ขัดแย้งกันเหมือนกันนะครับแสดงว่าสามสิบนาทีขัดแย้งสิบห้านาทีขัดแย้งนะครับดูสิบห้านาทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับแต่เนี่ยนะครับดูแค่สามสิบนาทีกับสิบห้านาทีก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับถือว่า confirm แล้วถ้าไปดูห้านาทีก็เหมือนกันเนาะก็คือมีการขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย multi time frame ในสินค้าเดียวกันนะครับในเอ่อ product เดียวกันตรงนี้ในจุดเดียวกันนะครับมีการ confirm กันหลาย time frame นะครับเราเรียกว่า multi time frame analysis คือการวิเคราะห์หลายๆ time frame เนี่ยมาประกอบร่วมกันในการหาจุดเข้าตรงนี้ตรงเดียวนะครับนั้นเนี่ยถ้านิวจะวางแผนนะครับในการใช้ bullish divergence เนี่ยเข้ามาเสริมเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับก็นิวจะรอให้กราฟนะครับมีการปรับตัวนะครับอ่าหรือว่าทดสอบก่อนนะครับแล้วก็เริ่มฟอร์มตัวแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับเราก็ เอ่อจะวางนะครับจุด target นะครับอ่าจุดตั้ง stop loss แล้วก็ ที พี ก่อนนะครับสมมติว่าตรงเนี้ยนะครับกราฟยังไม่มีการ break out นะครับถ้าไม่มีการ break out เนี่ยแสดงว่าเราต้องเทรดแบบไหนฮะก็ต้องอาจจะต้องเทรดแบบในกรอบไปก่อนเนาะนะครับก็อาจจะเป็น range trading นะครับคือการเก็บกำไรในกรอบช่วงนี้ไปก่อนนะครับรอจนกว่ากราฟเนี่ยนะครับจะมีการฟอร์มตัวหรือว่ามีการสะสมแรง break out ขึ้นไปได้นะครับค่อย run position ต่อนะครับถ้านิวจำลองนะครับโดยการเข้าออเดอร์นะครับตรงจุดนี้เลยนะครับเปลี่ยนแท่งใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็มาวางแผนที่ swing high ในการ take profit ตรงนี้นะครับอ่ะ stop loss นะครับสมมติว่านิววางไว้สักประมาณ สี่ร้อย จุดนะครับอ่ะวางไว้ สี่ร้อย จุดเอาไว้แบบเอาวางไว้ สี่ร้อย จุดตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับแล้วก็วาง ที พี ตรง swing high นะครับตรงนี้เนาะนะครับก็จะได้นะครับ stop loss เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย จุดนะครับแล้วก็ ที พี อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับคิดเป็น risk reward ratio ประมาณสัก สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด อาร์ นะครับก็ถือว่าเป็น setup ที่ค่อนข้าง work เลยนะครับก็คือเราสามารถรีดตัวของ stop loss เนี่ยให้แคบลงได้หรือนะครับใครเริ่มชำนาญและเริ่มจับจุดได้และจะบีบแคบลงกว่านี้ก็ได้นะครับเช่นตั้งไว้อ่ะใต้แค่ swing low ตรงนี้เนี่ยสองร้อย จุดเองนะครับก็ข้อดีคือเราจะเพิ่ม position sizing เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นให้มันเยอะขึ้นได้นะครับอ่าเพราะว่าเราบีบ stop loss แคบลงแล้วเนาะนะครับแล้วก็ตัว target เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเมื่อนะครับเราบีบ stop loss แคบลงนะครับ risk reward ratio จะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้กลายเป็น เจ็ด อาร์ เลยนะครับถ้าเป็นเท่าเดิม สี่ร้อย จุดเนี่ยเหลือแค่ สามจุดแปด อาร์ นะครับแต่ถ้าบีบนะครับเป็นเหลือ สองร้อย จุดนะครับตรงนี้เป็น เจ็ด อาร์ นะครับจะเห็นได้ว่าความแตกต่างค่อนข้างเยอะเนาะนะครับอันนี้เป็นวิธีการรีดตัวของ risk reward ratio เนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับก็คือการบีบ stop loss ให้แคบลงนะครับดังนั้นเนี่ยหัวใจนะครับของการบีบ stop loss ให้แคบลงคือหนึ่งนะครับทุกท่านเนี่ยจะต้องมั่นใจว่าไอ้ตรงแนวเนี้ยนะครับจะเป็นแนวกลับตัวนะครับหรือว่าเป็นแนวที่มองว่าอาจจะเป็นจุดในการเริ่มต้นในการกลับตัวหรือเป็นแนวทดสอบไม่ผ่านนะครับเราถึงจะเสี่ยงเข้า entry point ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็บีบ stop loss ให้มันแคบลงแบบนี้ได้นะครับก็อาจจะต้องมีความแม่นยำหรือว่ามีฝึกฝนมาพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราฝึกแรกๆนะครับอาจจะแบบใช้ stop loss นะครับอ่ะเผื่อๆไว้นิดนึงนะครับแบบนี้นะครับอ่ะสักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับแล้วก็ลองใช้ risk reward ratio สัก หนึ่งต่อหนึ่ง ดูก่อนนะครับถ้าเราแบบชน ที พี บ่อยๆนะครับก็อาจจะปรับเป็นความเสี่ยง สี่ร้อย ที พี แปดร้อย อ่ะก็เป็น หนึ่งต่อสอง แล้วนะครับอ่ะแล้วก็พอเริ่มชน แปดร้อย บ่อยๆก็ปรับเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยนะครับเรื่องของการถือ เอ่อ position รอเนี่ยอาจจะแบบ ทนรอไม่ได้นะครับ เรียกว่าทนฟ้าไม่ได้นะครับ ก็อาจจะค่อยๆปรับจากตรงนี้ก่อนก็คือเอ่อค่อยๆเก็บจาก ที พี ที่น้อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ เป็น step เนาะนะครับ ถ้ามาแบบทีเดียวปุ้งเดียวเลยนะครับ มาเก็บทีเดียว สี่ อาร์ ห้า อาร์ นะครับ หรือว่าระยะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยนะครับ แค่กราฟมันแกว่งลงมาแบบนี้นะครับ เราก็แบบใจหายแล้วนะครับ หรือว่ารู้งี้น่าเก็บเนาะนะครับ มันก็อาจจะทำให้เรา mindset ของเราเนี่ยเสียได้ แล้วก็ไม่กล้าถือออเดอร์ต่อนะครับ อันนี้ถ้าเราวางนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็คือคนใหม่นะนะครับอ่ะสมมติว่านิวตั้งเอ่อ stop loss สี่ร้อย ที พี สี่ร้อย เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด ที พี แรกแล้ว แต่พอเราเริ่มชำนาญนะครับ จาก สี่ร้อย เป็น แปดร้อย นะครับอ่ะก็คือตรงนี้ take profit แล้ว เห็นไหมนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนใหม่นะครับ ก็คือให้ลองปรับเอ่อ risk reward ratio จาก หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ พอชน สี่ร้อย บ่อยๆนะครับ หรือว่าชน ห้าร้อย บ่อย แล้วแต่เราจะตั้งอ่ะนะครับ หรือว่าแล้วแต่จุดที่เราเข้าเนาะนะครับ ถ้าเข้าดีนะครับ จุดเข้าดีก็บีบ stop loss ให้แคบลงได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออจุดเข้าเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นไปเข้าตอนที่ราคามันวิ่งมาแล้วนะครับ stop loss มันก็จะกว้างขึ้นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น ห้าร้อย กับ ห้าร้อยอ่ะก็ยังถือว่าโอเคนะครับเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆเอ่อปรับตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถได้เข้าเข้าได้แบบนี้นะครับ เข้าแล้วกลับตัวเลยเนี่ยนะครับ เราจะบีบ stop loss ให้มันแคบลงเหลือแบบนี้ได้ แล้วก็เมื่อเราตั้ง ที พี เนี่ยนะครับปุ๊บจะเห็นได้ว่า risk reward ratio จะค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับดังนั้นเมื่อเราทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับปุ๊บนะครับเราก็จะขยายเรื่องของ target ได้มากขึ้นนะครับอ่ะจากเราเข้าเก็บ ที พี สี่ร้อย แปดร้อย กลายเป็นเก็บพันหนึ่ง พันห้า แบบนี้เนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกรอบหรือว่าช่วงแนวสะสมนะครับ ทีนี้นะครับในช่วงที่กราฟมันเริ่มมีการยก swing low เกิดขึ้นนะครับ ยก swing low เนี่ยนะครับก็คือจุดนี้นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นได้ว่าตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับเข้าอยู่ในเขต oversold นะครับหรือว่าเขตที่มันมี แรงขายที่มากเกินไปนะครับ แต่ว่าจุดที่นิวจะให้สังเกตนะครับในการวิเคราะห์ก็คือจุดของ อาร์ เอส ไอ นะครับ swing low ตรงนี้นะครับเมื่อเทียบกันเนี่ยนะครับทุกท่านจะเห็นได้ว่า swing low ตรงนี้มันมีการยกตัวขึ้นเนาะนะครับนี่นะครับก็คือตัวของเอ่อ swing low เนี่ยมันมีการยกขึ้นนะครับเมื่อเทียบตัวของ อาร์ เอส ไอ กันนี่นะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ย low เท่ากันเลยนะครับเห็นไหมตรงนี้เนาะนะครับแต่ว่าตัวของกราฟเนี่ยมีการยก swing low สูงขึ้นนะครับแล้วก็ถ้านิวปรับตัวของแนวรับเนี่ยมาอยู่ตรง swing low ตรงนี้มันจะจุดเดียวกันเลยนะครับอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ว่าอันนี้เราสามารถมารอเข้าออเดอร์ใหม่ได้นะครับกรณีเราเก็บกำไรตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็มาหาจุดเข้าเนี่ยรอบใหม่ได้นะครับโดยการวางแผนแบบนี้นะครับสมมติว่า เอ็ม สิบห้า เป็นภาพนี้นะครับอ่ะเรามาดู สามสิบ ก่อนนะครับอ่ะสามสิบเนี่ยนะครับทุกท่านก็จะเห็นได้ว่าจุดเนี่ยบางทีนะครับถ้าเป็นคนใหม่อาจจะยังไม่เห็น detail อะไรเยอะนะครับแต่ถ้ามาดู เอ็ม สิบห้า ปุ๊บอันนี้มันชัดเจนเลยว่ามันเข้าเขต oversold นะครับ นี่นะครับอย่างที่บอกก็คือการวิเคราะห์แบบ multi time frame คือเอ่อวิเคราะห์ในจุดจุดเดียวกันเนี่ยนะครับหลาย time frame มารวมกันนะครับแล้วก็มารวมวิเคราะห์ว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันมีจุด confirm อะไรบ้าง แล้วก็ confirm กี่ time frame นะครับถ้าตรงนี้เราเห็นแล้วว่าเออตรงเนี้ยนะครับโมเมนตัมเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะนะครับ swing low น่ะเสมอกันนะครับเข้าเขต oversold เหมือนกันแต่กราฟยกตัวขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเราจะวางแผนในการเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับโดยการเอ่อรอเปลี่ยนแท่งใหม่ก็ได้นะครับอ่ะหรือว่าจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ถ้าเราเริ่มมีความแม่นยำแล้วนะครับเช่นเรารู้ว่าเออตรงเนี้ยเราจะรอแนวรับซ้ายมือตรงนี้นะครับก็มาวางแผนนะครับโดยการใช้ stop loss เนี่ยนะครับใต้ low เดิมก็ได้นะครับอ่ะสมมติว่าเอาแบบปลอดภัยนิดนึงนะครับใต้ low เดิมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าใครเป็นคนใหม่นะครับใช้ risk reward ratio สักหนึ่งต่อหนึ่งดูก่อนนะครับถ้าแบบคล่องแล้วนะครับค่อยปรับเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าใครเริ่มเก๋าและเริ่มเก่งแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเออตรงนี้เราควรไปรอดู swing high นะครับเดิมก่อนนะครับว่ามันสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับถ้านะครับตรงนี้เนี่ยนะครับยังไม่ผ่านนะครับหรือว่าเริ่มมีการหลุดนะครับแนวรับตรงนี้ลงมานะครับปุ๊บอ่ะเราก็อาจจะ take profit ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะสมมติว่าเรา take profit ตรงนี้เนี่ยนะครับอ่ะสมมติว่าคนใหม่ยังกังวลนะครับก็เก็บได้แปดร้อยจุดแล้วนะนะครับก็ คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเกือบ สอง อาร์ แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าตรงนี้นะครับเราเริ่มชำนาญแล้วนะครับเราเห็นว่ามันย่อน้อยนะครับแล้วก็ย่อเนี่ยนะครับยังไม่หลุดตัวของ swing high ซ้ายมือนะครับยังยืนได้อยู่นะครับก็ run ถือ position ต่อนะครับแล้วก็ผ่านได้ปุ๊บ รอบนี้นะครับก็อาจจะแบ่งปิดกำไร scaling out ออกหรือนะครับจะใช้ trailing stop เนี่ยตามก็ได้จาก stop loss เนี่ยมากันหน้าทุนนะครับหรือว่าจะเลื่อนมาตรง swing low ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าเมื่อเรา shift stop loss ขึ้นมาแล้วปุ๊บนะครับกราฟ break out แล้วก็ run ต่อเลยนะครับก็มาดูว่าซ้ายมือเนี่ยมีแนว high หรือว่าแนวต้านตรงไหนต่ออ่ะตรงนี้สมมติว่านิวมาเก็บตรงแนวนี้เลยนะครับซ้ายมือเนี่ยปุ๊บก็จะได้ target ทั้งหมดเนี่ย สองพันเก้าร้อย จุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับในการที่เราจะเอ่อ take profit ได้เนาะนะครับก็ถือว่าเป็นระยะที่ใช้ได้นะครับในการเป็น swing trading หรือว่าจะเป็น run position ตรงนี้เนาะนะครับคิดเป็น risk reward ratio คือ ห้า อาร์ นะครับแต่ถ้าเราเริ่มมีความชำนาญขึ้นเก่าขึ้นนะครับอ่ะเริ่มเข้าคมขึ้นนะครับปรับจาก ห้าร้อย เนี่ยนะครับมันเอ่อพอกราฟนะครับเริ่มเปลี่ยนแท่งนะครับแล้วก็เริ่มยกขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ปรับ stop loss มาแบบนี้ risk reward ratio การเข้าครั้งแรกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด อาร์ นะครับจาก ห้า อาร์ เป็น สิบเอ็ด นะครับก็คือเพิ่มขึ้น สอง เท่าเลยนะครับแต่เนี่ยข้อดีคือถ้าเราทำแบบนี้สม่ำเสมอเนี่ยทุกท่านจะไปสอบกองทุนนะครับอ่าก็คือจะไปเทรดพอร์ตตัวเองก็ได้นะครับก็คือจะใช้กลยุทธ์ sniper trade เอา buffer มาเทรดใช้กำไรมาเทรดเนี่ยปรับกลยุทธ์แบบนี้ เพิ่ม lot size เพิ่มขึ้นโดยการใช้ กลยุทธ์นะครับความแม่นยำแบบนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ได้ อันนี้เป็นข้อดีในเรื่องของการวิเคราะห์แบบ Multi Time Frame Analysis ก็คือการใช้หลาย ๆ Time Frame เนี่ยเข้ามาวิเคราะห์ร่วมกันในการเข้าจุดตรงนี้นั่นเองเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเหมือนกันอ่ะดังนั้นเนี่ยในการเข้าออเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ buy หรือว่าออเดอร์ sell เนี่ยนะครับ หลักการวิเคราะห์เนี่ยเหมือนกันนะครับ อย่างตรงนี้ถ้านิวจะกรองด้วยของ bullish bearish divergence เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดโมเมนตัมแรก กราฟทำ higher high นะครับ หรือว่า swing high สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมนะครับเริ่มกดลงนะครับ แบบนี้เลยเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับอ่าเป็นจุดแรกแล้วก็เริ่มกดลงแบบนี้นะครับเนี่ยจุดนี้นะครับ ถ้านิวจะเข้าออเดอร์นะครับอ่ะเราจะเข้าออเดอร์จากจุดไหนดีนะครับ จุดนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะจุดนี้ก็ได้ แต่ถ้าจุดนี้คือ confirm เลยว่าเออโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปแล้วนะนะครับ ถ้าเราเข้า entry point ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอ่อวาง stop loss นะครับอ่ะสมมติว่านิวดูจากแนวต้านนะครับ ซ้ายมือนะครับ แนวต้านเนี่ยนะครับเอ่อที่มีการทดสอบนะครับอ่ะแนวซ้ายมือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะวางเหนือ swing high ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ทำให้ stop loss ระบีบแคบลงนะครับ แล้วก็วาง ที พี เนี่ยนะครับอ่ะสมมติว่าเราวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ได้อย่างน้อยสัก แปดร้อย จุดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามันหลุดลงมาได้ก็กลับมาที่เดิมจากแนวอะไรฮะ จากแนวรับนะครับ อ่ะจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็จะใช้ตรงนี้เป็นแนว target ก็อาจเผื่อๆไว้นิดนึงเผื่อโดน spread แล้วมันไม่ถึงนะครับ ไม่เกี่ยว ที พี เนี่ยก็ตั้งไว้ประมาณนี้ได้นะครับ ก็สักประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย จุดนะครับ ในการ take profit ภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับในเรื่องของการใช้ multi time frame เข้ามาเกี่ยวข้องบวกกับการหาสัญญาณกลับตัวด้วย bullish bearish divergence เนาะนะครับ ก็ใครที่ยังดู bullish bearish divergence ไม่เป็นเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูนะครับในหัวข้อของการใช้ อาร์ เอส ไอ ได้นะครับ ก็มีสอนอยู่นะครับผมโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็มารอติดตามกันใน อี พี หน้านะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ